อ่ามันไม่ใช่เสาหลวง มันเสาส่วน
ครับนี่ก็
นะการไฟฟ้า
แล้วก็ทนายก็ว่าจะกลับแล้วยังไม่ได้กลับเพราะว่าป้าแตนออกมาก่อนนะครับ
ไม่เกี่ยวครับ
เออ ครับนี่ก็มาอีกแล้วครับ
เมื่อกี้ประโยคเด็ดทำไปแล้วนะป้า
ดูดู
มีมีแอดบางแอดบอกว่าให้ผมอบรมแนะนำลุงพลหน่อยว่าอย่าหนุนเหนือกฎหมาย
อ๋อ
ลุงอย่าทำผิดกฎหมายนะ เห็นไหม ผมนะผมผมผมแนะนำแล้วนะครับแอด เขาเขารับทราบนะอย่าบอกทนายสมเกียรติไม่แนะนำไม่ได้นะ
ลุงมันมีแนะนำอย่าอยู่เหนือกฎหมายนะลุง
เออ
เหมือนใครบางคนนะลุง
อ้าวเหมือนใครบางคนด้วยต่อยอด ต่อยอด ต่อยอด หากันเข้าไป
ครับเมียบอกเนี่ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ไปเป็นประเด็นอีก
เอาใครบางคนผิดตรงไหนอ่ะไม่มี
ไม่เดี๋ยว
ใครบางคน
เดี๋ยวเขาจะไปไปพิพนิหาใครวะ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 มันจะร่อนไปหมด
เดี๋ยวเขาก็ไปตามหาเองแหละ
เออไม่มีไม่มี
เฮ้ยนี่ค่ะก็เป็นเรื่องเป็นราวมา
ผมคิดว่าอีกไม่นานอะไรอะไรมันก็จะคลี่คลายไปเองครับคิดว่าอย่างนั้น ต้องทนเอาหน่อยนึง
ทนหน่อยทนไม่หน่อยแล้วเนี่ย
ปีแล้วนะ
ตอนนี้ทนายร้อนมาก
เขาเรียกว่าทนไปเรื่อยๆ
ทนนานแล้ว
ยืนนานเลยครับนั่งก่อนได้ครับ
อ้าว
ไปค้าง
เออ
แกทำจักรยานล้มใส่เลยเนี่ย
ครับนี่ครับทนายก็ใจดี ทนายก็
ไว้ใจไม่ได้นะ
ใจดีเลยนะครับ
เอาคิด
น่ารักมากเลยนะครับ
เอาเก้าอี้ให้ทนายนั่งเลย
ไปไหนกันมาคะเมื่อคืนนี้ดู
ไม่ไปครับไม่ได้ไป
ดูตาแดงๆก็บอกแค่นี้ ถ้าตาแดงแอบหลอย
โอ้เมื่อวานนี้มาดูมาดูลุงเชื่อมเหล็กครับอ๋อเรื่องอื่นเลย
ไม่เจ็บตา
เชื่อมเข้าตาไม่เจ็บตา แน่ ป้องกันได้ดี
ชอบมึงตาต้องใช้เป็นตากัน
ก็เนี่ยฮะผมก็ดูมันก็เห็นมีอะไรวันวันหนึ่งเนาะ ผมว่ามันก็มีแค่นี้ นะประเทศกกอกมันอยู่แค่นี้ ก็ประเทศผมเรียกประเทศนะ
จะผิดไหมคะเนี่ย
ไม่ผิดประเทศกกอก ก็คุณดูเดี๋ยวมันอาณาจักรมันมีอยู่แค่นี้
เขาขาย
เออ
เออประมาณร้อยเมตร
ครับนี่ก็ทนายเรียกบ้านกกอกนะครับ เรียกประเทศกกอกเลยนะครับ
ร้านดูต่อฟรี
เอาน้ำมันหน่อยนะเอาน้ำไป
อันนี้กระเป๋ารุ่นไหนไม่รู้เลย
ฟรีแล้วเป๊ปซี่นู่นเลยเป๊ปซี่นั่นก็ฟรีครับยังอยู่หกสิบแก้วเลย
กระเป๋ารุ่นโบราณค่ะ
ยังไม่กล้าประมูลครับกลัวกลัวเขาแย่งซื้อ
เอ๊ะที่มันจะประมูลกันใหญ่เลย
ประมูลกระเป๋านะ
กระเป๋าลุงพล
แต่อันนึงอ่ะน่าทำนะสวนน้ำเด็กเนี่ยว่าน่าเขาท่านะอันนั้นเขาท่านะ
ท่าเลยไหมคะ
อ้าวสวนน้ำน่าทำนะเออ
มีคนเอาไปเล่นแล้วนะครับ
ก็มีแต่เด็กไปเล่นเลย
มันจริงๆมันมันเด็กเขาแบบ
เอาอธิบายหน่อยป้าแตนใครเอาไปเล่นนะ
มีเพจบางเพจเอาไปเล่น
ใช่ก็ประมาณนั้นแหละค่ะว่าเล่น
บางช่องเขาเอาไปเล่นแล้ว
เราเล่นน้ำที่บ้านเราผิดไหมคะ
กูจะขุดสายไม่ผิดเลย ไอ้แค่ถังไอ้เด็กว่ายน้ำเนี่ยนะ
ค่ะ ก็เลยจริงๆเห็นเด็กๆเขามีความสุขมากเขาเล่นกันแบบไม่ต้องจับโทรศัพท์เลยค่ะ
อิจฉาเรา
ไม่ผิดหรอกครับ ไม่ผิดหรอก
เขาไม่มี
เขาบอกผิดเรื่องอะไร
เออเขาไม่มีเด็กที่บ้านเขาเขาเลยอิจฉา
มาวันนี้ก็ทนายก็ใจดีมากเลยนะครับวันนี้ก็คุย
เล่นน้ำ
คุยกับลุงป้าสนุกสนานมากนะครับ วันนี้นะครับ
แล้วเล่นน้ำก็ใส่แมสมันจะ
ทุกคนก็สนุกเฮฮากันเยอะเลยนะครับ แม้แต่ลุงหวางก็ยังโอยดีใจไปด้วยนะครับ
ไม่มี
นี่ก็มีความสุขนะครับ ที่เห็นทุกๆคนนะครับ
น้ำนะครับเรียกถังน้ำ
ใจดีนะครับ
มีของมาส่งอีกแล้วดูดิ
ครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
นายบอกว่า